รับสู่ช่องกับเอสเราบอกนะคะ วันนี้เราจะมาแบบนี้ไปขี้กัน เธอใช้มุมมองคนด้วย
ได้ได้ฉันฉันฉัน
เธอเธอรีบๆไปก่อนเดี๋ยวเราจะขี้แตกเอา
ใช่ใช่
เธออย่าเหยียบน้ำนะ เดี๋ยวเราลื่นหัวแตก ไปกันเธอ
ทำไมฉันไม่เก็บฟักทองมาเลยล่ะโอ้
ฉันไม่
อะไรอ่ะ
เธอไปกัน ไปกันเธอ เธอมาเร็ว ฉันรอเธออยู่
อืม
เธอมาเร็ว เธอ เธอหันผิดทาง ฉัน อุ๊ย
Hold on a second, nerd.
ไปขี้ดีกว่า ถึง ห้องน้ำแล้ว
You in such a hurry for? Don't tell me you're about to poop your pants.
อุ้ย เธอฉันโดนเนิร์ดเขาดักไว้อ่ะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเด็กเนิร์ดเขาเรียกว่าเด็กเนิร์ดเธอ
เธอเด็กเขาขำเรา
ไม่เธอทำไมเธอ ต้องเรียกว่าเด็ก
Ah, don't worry about this bathroom, buddy.
เนิร์ดเขาคือเด็กเนิร์ด
เธอ เธอรอฉัน
I'm sure there's another one close by.
ด้วย ไป
ฉันฉันต้องรีบฉันต้องรีบไปเพราะฉันเพราะฉันขี้ตะ เลเพราะ
Oh, what the heck?
ฉันขี้จะออก แล้ว
Why would that even be here?
เธอฉันรอเนี้ยอยู่อ่ะ เธอฉันรอเนี้ยอยู่
เหรอ
เธอ เธอรอฉันด้วยดิ
อ๋อของ
เธอ เธอรอฉันด้วยฉันเห็นเธอ
Excuse us.
ของของฉัน ขี้จะลาดแล้ว
Excuse us. Get out of the way. Move.
เธอ เธอรีบๆไปเลย
Move.
ฉันรอเธออยู่
Who waits in line for cafeteria food? I'd rather eat a
ฉันฉันไม่ รอแล้ว
เราจะไม่เหยียบน้ำนี่
troll meal.
เราจะไม่เหยียบน้ำนี่เด็ดขาด
ใช่
เธอไปกัน
มา
อุ๊ย
รอฉันด้วยนะเธอ
เธอฉันอยู่ข้างหลังเธอน่ะ
อ้าว
ฉันแซงเธอแล้วนะ เธอรีบๆเดินหน่อย เดี๋ยวขี้แตก เธอตายเหรอ
อืม
เธอตกน้ำแต่เธอว่ายน้ำขึ้นมาได้ สุดยอดไปเลย
ก็ก็ฉันว่ายน้ำเก่งไง
เธอ ฉันไม่รอนะ ฉันปวดขี้ อุ๊ย เธอชู่ยักษ์ เธอ
อ๋อเธอเธอต้องหลบแล้ว
เธอ ฉันข้ามด่าน เฮ้ย เธอ ฉันข้ามด่านมาได้แล้ว เธอ
เหรอ
อีกนิดเดียวฉันก็จะถึงแล้วเธอ
เหรอ
ฉันหลบก่อน เธอ เธออยู่ตรงด่านไหนแล้วอะ เธออยู่ด่านไหนแล้ว
ฉันฉันอยู่หนาทิชชู่อยู่เลย
เธอ เธอรีบๆมาเร็ว ฉันรอเธออยู่ เฮ้ย
Hey, you can't just keep floating those out there. A couple of more of those and it's over.
เธอ ฉันรอเธออยู่
Not just the game, but,
รอ ฉันรอเธออยู่
but your reputation. Everyone remembers the kid that pooped themselves. It's embarrassing.
ฉันรอเธออยู
It's a sign over your
่ เร็ว
life.
ฉันรอเธออยู่
ฉันมาแล้ว
มา ไปเร็ว
ไป อ๋อ
เราจะไปกัน จะถึงห้องน้ำแล้ว
ทำไม
โอ้ย อ้าว
โอ้ยสตก
เราสะดุดขาตัวเอง
Close. I can't imagine falling when, when you're
ใช่แล้วโอ้ย เราเรามาถึงที่นี่แล้วคือเราต้องกระโดดฝั่งแล้วเนี่ย
ใช่มั้ง
เราเราขี้จะละแล้วเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็อ้วกแตกหรอกใช่ไหม
เธอเราไปเร็ว หลบขี้ด้วย เธอเมื่อกี้เธอสะดุดล้มแต่เธอก็ลุกขึ้นมาได้ใช่ไหม
ไม่
เหมือนวิ่งแข่งมาราธอนเลยเธอ
ใช่ ฉันฉันมาผ่านวิ่งแข่งมาราธอนแล้ว
เธอทำไมเพื่อนเราตกลงไปในนั้นนะมันเป็นทรายดูดเหรอ
ใช่ใช่มันคือทรายดูดถ้าใครตกลงไป
เพื่อนเราจมหายไปแล้วแต่เพื่อนเราลอยขึ้นมาได้ เธอไปกัน เธอเธอเธอวิ่ง เธอวิ่งหนีอะไรอะฉันอยากสไลด์อะ
อ๋อฉันต้องฉันต้องแข่งมาราธอนนะ แล้วแล้วแล้วคนก็
เธอฉันวิ่งหนีอ้วนนี่อยู่
แล้วคนที่จะลาดกันด้วยใช่ไหม
เธอฉันจะโดนดักไหมเนี่ย ฉันเดินตามอ้วน ฉันเดินตามคนที่วิ่งแข่งมาราธอน เธอเธอระวังตาย เอาทำไมเธอวิ่งทะลุผีได้ล่ะ
เอ้า
เธอฉันโดนดักแต่ฉันผ่านมันมาได้ เธอไปเร็ว
Where's the janitor? Where's the janitor? Dead?
ไปกันเธอ
They better be dead.
เธอทำไมเธอเหยียบขี้อ่ะ เท้าเธอไม่เลอะหรอเดี๋ยวกลับบ้านไปโดนดุเอานะ
ขาฉันไม่เลอะหรอกเพราะฉันเพราะ
เธอไม่ได้ใส่รองเท้า
แต่เท้าฉันไม่เละ
เธอ ฉันรู้สึกเหมือนมันเริ่มมีอะไรตามฉันแล้วอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ขี้ขี้ยักษ์
โอ้ไม่
เธอเธอต้องวิ่งให้เร็ว
เธอถึงห้องน้ำแล้ว
เธอ เธอห้ามเข้าหลับนอนเพราะเพราะเดี๋ยวล้มจะทับ
อ้าว ฉันไม่เห็นน่ะ
ฉันรู้ฉันรู้
อ้าวเธอ
Feels like a simulation.
นี่เธอมันเหมือนมีอะไรตามฉันมาเลยอ่ะ
Bathroom there.
เธอรีบๆเดินเร็ว ฉันรอเธออยู่
No! You'll have to keep playing now.
เราจะต้องรีบเงียบ
เย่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 
เธอ เธอพูดเบาๆ เธอพูดเบาๆ เดี๋ยวคุณครูเขาได้ยิน
เย่เย่เย่ เย่
Don't worry.
เย่เย่เย่เราเราได้เข้าห้องน้ำแล้วอ่าฮ่าฮ่าฮ่า
This person did not just fart!
เธอเบาๆ เธอเบาๆ คุณครูเขาสอนเด็กอยู่ ถ้าครูเห็นเราเราโดนตีแน่
ใช่ใช่
เธอเบาๆ เธอต้องอย่าเสียงดัง เฮ้ยเพื่อนเรา นี่เธอทำไมป้าแม่บ้านกระถูพื้นไม่ดีเลยเขาทำน้ำหก
อ๋อ มันเป็นป้า มันมันเป็นป้าแม่บ้านใจร้าย
เธอเธอเธอพูดเบาๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูฝึกเขาได้ยินเอา
พอเขาอาหารมาสุดแล้วใช่ไหมปากเขาแอบใส่ยาพิษเข้าไป ใช่
เธอฉันฉันจะไปแล้วนะเธอรีบๆเดินเร็วเดี๋ยวเธอขี้แตกเหมือนเมื่อกี้ เธอฉันผ่านอันนี้ไปก่อน อุ้ยเจ็บเราฉันลื่น ขี้
Why would you step on that?
ฉันลื่นขี้แต่ฉันผ่านมาได้เธอ
จะเธอไม่ระวังนะฉันระวังอยู่เนี่ย
ซุ่มซ่ามฉันแค่ลื่นขี้ฉันไม่ตาย โอ๊ย
ตามมาเป็นขี้ของคุณครูนะ
เธอสกปรกอ่ะเธอรีบๆผ่านมาเร็วเดี๋ยวเธอขี้แตก
ฉันฉันจะอ้วกแล้วเนี่ย
ฉันไม่อยากเห็นเธอขี้แตกอ่ะ
นี่เธอทำ
มันมีให้ฉันปล่อยพลังตดด้วยแต่
นี่เธอทำไมตัวฉันเป็นอย่างเงี้ย
เราจะต้องใช้ตังค์ยี่สิบบาทเธอแต่แม่เราไม่ได้เตรียมตังค์มาโรงเรียนไง
อ๋อ
เธอคุณครูปวดขี้หรือเปล่าอ่ะคุณครูเป็นไร
เออ วันเนี้ย เธอเธอเธอรู้ไหมว่าวันนี้ฉันมีตังค์ด้วย
เธอคุณครูเป็นไร
อ๋อคุณครูปวดขี
ทำไม้ครูกระโดดสูงจัง
ก็ก็คุณครูไปแข่งมาราธอนไง
Down the school and rebuild. They won't be getting him out of that. But the lunchroom does have a bathroom. It's disgusting. But this entire school has gone downhill anyways. They should just shut down the school and rebuild.
เธอทำไม ทำไมครูขี้เยอะจังเธอมาเร็วๆฉันรอเธออยู่
เธอเธอเธอรู้ไหมตอนตอนที่ฉันอะยังไม่ได้อ่านคลิปใช่ไหมฉันฉันแอบดูครูขี้ด้วย
เธอเธอเธอ เฮ้ย
I feel so bad for that toilet.
ฮะ
That's a, a really crappy job.
เธอ จะเห็นครูขี้ด้วยฉันไม่เคยมีประสบการณ์เข้ามาในท่อระบายน้ำเลย เพราะว่าเฮ้ยเธอเธอเธอขี้แตกอ่ะ
ฉันโอ้ยเธอเธอ เอ้ย ตัวเธอทำไมทำไมฉันมาเกิดเป็นอย่างนี้ล่ะ
เธอเธอขี้แตกนะเธอตายแล้ว
Oh, what the heck?
อ้าว
Why would that even be here?
เธอนั่นใครจอยฉันมาเนี่ย
อ้าว นี่เธอทำไมฉันมีสองนี่เธอทำไมฉันมี
โอ้ โห
สองตัว
The light. My family.
เธอบักมั้ง
I see my mother. I come from a strong line of bags.
ฉันอยากเจอแม่ฉันมาก
She's beautiful. Uh, top of the line Telfer bag.
ฉันจะ ขี้แล้ว
Double zipper with a sunglass pouch.
ฉันตาย
I'm the failure in the family. Just a stupid little backpack stuck on some loser's
เธอรอฉันด้วยนะไหม
ฉันจะต้องรีบเดินก่อน
back. Uh, wait, I'm still alive. I didn't mean what I said. Sorry, friend.